ฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม bet สิบเข้ามาหกร้อยหกสิบบาท มา แล้วบอกเลยต้องมีอีกแน่นอน มา เรียบร้อยครับผม รางวัลก้อนโต นี่แหละครับผมนะสิ่งที่ต้องการ ก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Fortune Rabbit กันแล้วนะครับผมนะเพื่อนนะมาฮะวันนี้ก็ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนั้นเพื่อจะจะขอเริ่มต้นที่ bet ละหนึ่งบาทก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับตารางการจ่าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะจะมีถ้วยทองนะที่แพงที่สุดนะฮะส่วนใหญ่เกมไอ้สล็อตสามแถวเนี่ยคือ จะเน้นไปทางถ้วยทองมากกว่านะครับนะรองลงมาก็จะเป็นถุงเงินนะฮะ จะเป็นซองๆอันนี้ผมขอเรียกเป็นซองอ่างเปาแล้วกันนะครับนะจะคล้ายๆพี่วัวนรกดีนะฮะ เอออันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเหรียญผู้แครอท ตามสไตล์ของ Fortune Rabbit กันเลยนะฮะ ตัวนี้พิเศษก็คืออ่าเวลา เข้าบอลเกมเนี่ยเขาจะไม่เหมือนเกมอื่นๆเนาะ อันอื่นเนี่ยคือ ยังไงเขาเรียกว่าอะไร respin นะฮะแล้วจะ ปล่อยมาทีเดียวตูมเดียวแต่อันนี้ respin แปดรอบนะครับจะปล่อยลงมาทุกๆครั้งนะฮะแปดรอบนะฮะ แล้วแต่เกมมันจะปล่อยเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เป็นหนึ่งบาทกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค กดไปก่อนละกัน มาฮะ เย็ดเค เอาเรื่องว่ะ ไป นี่ครับผมเรียบร้อยอันนี้แค่โบนัสนะฮะ โบนัสซ้อนๆมาส่วนใหญ่ bet หนึ่งบาทจะแตกง่ายอยู่แล้วนะครับผมนะเฮ้ย มา bet สองบาทดูบ้างนะฮะ อือศูนย์จุดหกสิบสตางค์ ไปเกลือครับผม เฮ้ย มา ไม่เกลือนะ ใช้ได้อยู่เนี่ย สวย แล้วดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตเพื่อนๆ หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับผมนะเขาดู มาฮะ ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะฮะไป bet สามบาทไป เทอร์โบไป เรียบร้อยเข้ามาอีกแล้วเฮ้ย สองร้อยยี่สิบแปดบาทคนดู เจอแบบนี้ยังไง ไปกระโดดไปห้าบาทเฮ้ย เข้าทุกเปิดระเบิดทุกไม้คนดู เช่า เอาเรื่องจัดเลยนะครับนะเพื่อนนะ โอ้โหทุนร้อยเดียววันนี้บอกเลยว่ากำไรงามๆเลยนะครับผมนะเพื่อนจ๋า โอ้โห มา แล้วดูไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดไหลไม่หย่อนไหลไม่เลิกไหลไม่ลาโอ้โหสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์นะฮะ มา ขออนุญาตไปเว bet สิบเลยแล้วกันนะฮะ ไป เอา bet สิบกูเงียบเลยทีนี้ เอาเฮ้ย ไป มาฮะ อ่าเรียบร้อยครับผม bet สิบเข้ามาหกร้อยหกสิบบาท มา แล้วบอกเลยต้องมีอีกแน่นอน มา เรียบร้อยครับผม รางวัลก้อนโต นี่แหละครับผมนะสิ่งที่ต้องการถ้าจะให้ดีนะบอกเลยว่าถ้าเต็มจอจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูดอกนี้รู้เรื่องครับผมคุณดูห้าร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อยวันนี้กู มาสองพันกูเลิกเลยเอ้ย ถามจริง โอ้ยกำลังจะบอกเลยนะครับถึง สองพันปุ๊บผมว่าผมจะเลิกเลยนะครับ โอ้โหนี่เข้ามาหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับคุณดูจ๋านะฮะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับนะไม่มีอะไรมากนะครับผมนะวันนี้มารีวิวอ่า Fortune Rabbit นะครับผมนะเพื่อนจ๋าเออก็ยังพอเล่นได้นะฮะนี่นะครับนะถ้าจังหวะเกมมันเข้ามันจะเข้าประมาณนี้เลยนะครับผมนะเพื่อนจ๋าเออยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนในคลิปด้วยแล้วกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ